นครหลวงพระบางสปป.ลาวรอดแล้ว น้ำลดเป็นวันที่2ติดต่อกัน แต่ที่จังหวัดหนองคายท่วมหนักมาก น้ำเข้าตัวเมือง จมเกือบครึ่งตัว วันนี้จะมาให้ดูนะครับว่าแต่ละวันน้ำลดไปมากเท่าไหร่ วัดกันวันต่อวัน และน้ำจากนครหลวงพระบาง ก็ได้ไหลลงมาที่นครหลวงเวียงจันทร์แล้วฝั่งจังหวัดหนองคาย ฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังจมน้ำอยู่ แต่ในตัวเมืองสถานที่สำคัญสำคัญรอดแล้วครับ วันนี้ก็ยังคงตัวอยู่น้ำลดลงมานิดหน่อย แต่ที่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดหนองคายท่วมหนักมาก น้ำเข้าตัวเมือง จมเกือบครึ่งตัว ชาวบ้านทหารช่วยกันกั้นกำแพงกระสอบทราย ที่สูงขึ้นมาเกือบ1.50 เมตร เข้าท่วมในตัวเมือง แต่ที่โรงพยาบาลหนองคายปลอดภัยครับ กั้นน้ำอยู่ ยังคงรับผู้ป่วยได้ตามปกติ น้ำที่ไหลมาจากด้านบน นั่นมาจากเชียงราย และไหลต่อลงมาที่นครหลวงพระบาง จังหวัดเลย เชียงคาน และเมื่อวานนี้น้ำก็ไหลลงมาที่จังหวัดหนองคาย นครหลวงเวียงจันทร์ น้ำมวลใหญ่นี้ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆครับ นั่นคือไปบึงกาฬบริคำไซ คำม่วนนครพนม สวรรณเขต และก็ปากเซ อุบลราชธานีต่อไปครับ แต่ถือว่าวันนี้ยังเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าน้ำจากทางด้านเหนือที่อยู่ที่นครหลวงพระบางนี้ได้ลดลงเป็นวันที่2แล้วครับ ถ้าดูจากตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 นะครับ นั่นคือน้ำเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นเกือบจะพ้นตลิ่ง บางครั้งฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ท่วมที่ถนนแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำครับ แต่ขณะเดียวกันณวันที่ 13 น้ำก็ยังสูงขึ้นครับ จนกระทั่งทำให้ชาวบ้านหรือทหารทางด้านภาครัฐเนี่ยเอากระสอบทรายขึ้นมากั้นตามท้องถนนครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยพ้นริมแม่น้ำคาน แล้ววันที่ 14 ครับ น้ำก็เริ่มลดลงครับณวันนั้นมีแดดออกน้ำลดลงได้ประมาณสักเมตรกว่าๆนั่นคือเป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้มีความรู้สึกว่าน้ำจากข้างบนเนี่ยได้น้อยลง และแล้วก็เข้าสู่วันที่ 15 วันนี้ น้ำได้ลดลงไปอีกครับ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้ำจากข้างบนก็น่าจะลดลง ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ เพราะว่าน้ำมวลนี้ก็จะไหลลงไปสู่ด้านล่างครับ นั่นหมายความว่าไม่มีฝนตกน้ำไม่ได้ปล่อยออกมาจากเขื่อนแต่อย่างใดณวันนี้ณพรุ่งนี้น้ำก็จะค่อยๆลงไปครับ นครหลวงเวียงจันทร์ก็จะค่อยๆลดลง ทางฝั่งหนองคายก็ค่อยๆลดลงครับ เพราะน้ำมวลนี้ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ ไปสู่ทางด้านภาคใต้ของเราครับ หลังจากนี้ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ทางฝั่งนครพนม คำม่วน มุกดาหาร สวรรณเขต แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปากเซ อุบลราชธานีครับ ขอให้น้ำมวลนี้ไหลผ่านไปโดยที่ไม่ท่วมบ้านเรือน ไม่ท่วมเมือง ไม่ท่วมที่ไหนสักแห่งนะครับ ขอให้น้ำนี้ต่ำกว่าตลิ่งครับ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 า โอ้ วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำ รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาว together.